สวัสดีครับคนเกิดลัคนาราศีมิถุนนะครับประจำช่วงเดือนมกราคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนนะครับในช่วงจังหวะตอนนี้ครับดาวประจำตัวของคุณนั้นนะฮะเขาเรียกว่าดาวพุธนะฮะเจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธครับซึ่งดาวประจำตัวของคุณนั้นณขณะนี้นะฮะถือว่าต้องพึงระวังไว้นิดหนึ่งคือดาวประจำตัวตอนนี้ฮะยังโคจรอยู่ในภพมรณะอยู่ครับมรณะในภาษาหมอดูแปลว่าหนึ่งเจ็บป่วยนะฮะสุขภาพร่างกายช่วงนี้มีมุมที่จะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่นะมีโรคประจำตัวนะครับออดออดแอดแอดนะแพ้อากาศภูมิแพ้นะฮะหรือในยุคของช่วงโควิดนะครับการที่จะต้องไปเจอเจอผู้คนเยอะๆนะฮะก็ต้องพึงระวังไว้เป็นพิเศษสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนในช่วงจังหวะตอนนี้นะครับแต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งครับในภาษาหมอดูเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพมรณะนะชื่อมันอาจจะฟังไม่เพราะนะฮะแต่มันแปลว่าจุดในเรื่องเกี่ยวกับการตายแล้วเกิดใหม่นะตายจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งเพราะดาวประจำตัวเนี่ยถึงมันจะอยู่ในภพที่ชื่อฟังไม่เพราะเนี่ยนะครับแต่มันอยู่ในเรือนอีกมุมหนึ่งเนี่ยภาษาหมอดูถูกใจกับเจ้าของบ้านภพมรณะนะเหมือนกับว่านะถ้าคุณตัดอะไรบางอย่างทิ้งไปสิ่งใดก็ตามทีที่มันไม่ใช่นะฮะมันไม่ลงตัวมันไม่โอเคนะครับผมนะสำหรับคุณในช่วงที่ผ่านมานะครับคุณสามารถที่จะนะตัดขาดในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาต่างๆนะครับที่มันรุมเร้าคุณในช่วงก่อนหน้าหน้านั้นนี้นะฮะให้ผ่านพ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะฮะอันนี้คือข้อดีนะครับผม ดวงนี้นะถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินล่ะเป็นอย่างไรบ้างอย่างที่อาจารย์บอกครับนะจบและเริ่มต้นใหม่นะหมายถึงว่าอาจารย์มองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการหาโอกาสใหม่ๆงานบางอย่างปุ๊บเนี่ยสมมุติไหม ว่าคุณนั้นทำงานเซลล์แต่บางทีมันขายของไม่ออกอะนะไปหาลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ซื้อแบบนี้แต่พอเปลี่ยนในเรื่องเกี่ยวข้องกับแนวทางอยู่องค์กรเดิมนะไปรับผิดชอบนะเนื้องานใหม่อยู่องค์กรใหม่นะสมัครงานใหม่ปุ๊บแต่ทำในแผนกอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขายอันนี้เรื่องสมมุตินะก็แปลว่าเออมันจะมีอะไรที่ เข้ารูปเข้ารอยนะฮะกับตัวของเราเองมากกว่านะครับผมในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปครับเพราะฉะนั้นแปลว่าในช่วงเดือนมกราคมนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินนะครับผม ส่วนเรื่องเกี่ยวกับนะฮะการเงินการทองครับนะช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนผ่านนะฮะเรื่องเงินเรื่องทองก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะปกติไม่มีมุมแบบดีเดย์อะไรมากหรือมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการติดขัดแบบยุบเยี้ยมีปัญหานะต้องบอกงี้ครับนะแต่อย่างที่บอกครับว่าดวงเนี้ยไอ้ดาวประจำตัวเนี่ย ที่อาจารย์บอกคืออะไรเป็นมรณะกระดวงมันอาจจะเจ็บป่วยแต่ว่าหลายคนที่อยู่ในมุมของ นะดูคลิปนี้ธรรมดาบางคนมีประกันสังคม อันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วสองนะมีในเรื่องเกี่ยวข้องกับบัตรทองโดยพื้นฐานอยู่แล้วไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายแทบจะไม่ต้องเสียอยู่แล้วนะนอกจากหลายคนที่แบบอาจารย์อัปเกรดขึ้นไปนะสมัครประกันชีวิตนะให้กับตัวเองนะครับดูแลค่ารักษาตัวเองอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนที่มีสตุ้งสตังเขาเขาทำกันถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ภาพรวมตรงจุดนี้เนี่ยนะเงินทองก็คงไม่ได้หมดมากไปในเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับผมตามนี้นะเอาละถือว่าโอเคใช้ได้นะครับส่วนเรื่องของ อ่าชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้าง นะดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวนะครับในช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ยนะมันอาจจะมีเรื่องเอ่อ พาแฟนพาคู่ไปเยี่ยมถ้าอยู่ไกลกันเนี่ยจากญาติพี่น้องนะก็พาไปเยี่ยมบ้างก็จะเป็นการดีเป็นมุมของการกระชับความสัมพันธ์นะในช่วงปัจจุบันนี้นะบางคนถ้าพื้นดวงเดิมไม่ดีนะแปลว่าญาติพี่น้องชอบค่อนข้างที่จะจุกจิกวุ่นวาย กับเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณก็ได้หรือบางคนบอกอาจารย์เป็นแฟนกันอาจจะมีมุมของการเร่งรัดอะไรบางอย่างนะให้แต่งงานไหมอยากเป็นแฟนไปแต่งงานหรือเปล่าอ่ะมีอะไรแบบนี้เกี่ยวเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงด้วยในช่วงปัจจุบันนี้นะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็ถือว่ามันไม่ได้แย่นะอะไรยังไงโดยภาพรวมแล้วถือว่าอ่ะความรักนะยังมีมุมของการ support หรือเกื้อกูลกันอยู่นะถ้าวาสนาเดิมของคุณทั้งตัวคุณเองและคู่คุณนั้นดีภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สบายๆในช่วงเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะปรึกษาดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวก็นัดหมายอาจารย์พูดได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ